โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ได้ไปไหมเนี่ย
เขาอยู่จีเล็กวะซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
มาเขาได้บอกนะ รถมันพังเหรอ
เหมือนพี่จิมไม่อยู่
ไม่ไม่อาบังห้าเนี่ยอาบังห้าอาสิบห้าสิบเนี่ย
มันมันตัวละมันตัวละ
เข้าไปวางเย็นเข้าไปวางเย็น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เข้าไปปังให้
ค่อยป่ะดิ
บ
นหลังคาบนหลังคาเพื่อนบนหลังคาบนหลังคา
พี่อะไรเนี่ย
ยิงมา บนหลังคาบนหลังคา
ปืนขาตาย
ปักแล้ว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 
หนูยิงไง
มันอยู่บนหลังคาตาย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 ได้ปะ
ไปลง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 ไปไปลงไฟไปลงไฟไปลงได้เป็นมุมได้เป็นมุมได้เพื่อน
ไปดู
เล่นข้างในได้ป่ะมัน
ปล่อยปล่อยให้มาคนเดียวปล่อยให้มาคนเดียว
กดไว้กดเพื่อนอะไรมายิงบนหลังคากูได้ปะ ออกเพื่อนขึ้นไปแล้ว
ไม่วนวนวนรถเข้าแบงค์ในได้
ตามเพื่อนเข้าไป
เฮ้ยมึงไม่ต้องไปเล่นข้างในหน่อย
ไม่ชุบเพื่อนหลังไป
ไม่ตอนนี้
เหี้ยหัวหลิม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาศพหลังบ้านให้เดี๋ยวไปเอาศพหลังบ้านให้ใครอยู่บนรถอ่ะเดี๋ยวไปเอาให้ มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลับขวามือนะเอามากอดขา เอาเอามาขวามือเอามาขวา
มันออกไปนะ เสีย
เอามันมาเอามันมา
เอามากักกูยืนกูยืนให้อยู่ขวามือออกมา
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
พีแม่งเยอะมาก
ยิงให้หน่อยดิตรงหน้าเนี่ยตรงหน้า
ให้ยิงให้ยิงให้ซ้ำครับ ศพออกมาหน่อย
ไม่ได้
หมูไม่โดนนี่
เต็มหัวแม่ง
เอาตรงไหน
เกล
พี่มาช่วยตรงนี้หน่อยพี่
เฮ้ยอาสามสี่มันอาสามสี่มัน
ดังเข้าแล้วดังเข้าแล้วดังเข้า
เฮ้ยรถมันเหมือนจะพังรถอาสามสี่พัง ยิงวันนี้ยิงวันนี้อาสามสี่มันลงรถ
แล้วยิงแล้วยิงไม่พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่
พี่ช่วยหน่อยพี่
ไม่มีใครมาช่วย
พี่ช่วยหนูหน่อยพี่ พี่ช่วยหนูหน่อยพี่
ได้หมดเลยเนี่ยได้หมดเลยไปช่วยกลาง
พี่ช่วยหนูหน่อยพี่
เพื่อนหน่อยดิไอ้เหี้ย
ช่วยพี่ไนท์หน่อยพี่
เล่นดิ
ช่วยพี่ไนท์หน่อยพี่
ตัวชุบตายตัวชุบตาย
ชุบ
ไม่ชุบอยู่ชุบอยู่
หน่อยพี่
ตายเหี้ยอะไรมึงไอ้เสี่ยว
ชุบอยู่อ่ะ
พี่ชุบเพื่อนดิพี่
เพื่อนไปถึงศพเพื่อนไปถึงศพเพื่อน
พี่วางแล้ว
พี่
ตายเต็มเลย
วางวางแล้วเล่นตัว
ชุบเพื่อน
ข้างในพี่เข้ามาเลยข้างในอ่ะพี่ต้องเข้ามาเล่นเว้ยเข้ามาเล่นข้างใน ข้างในเรา
พี่ชุบชุบเพื่อนหน่อยตรงกลางพี่ไนท์เห็นเพื่อนนอนอยู่ปะ
เออมัน ไม่
เพื่อนแน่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 เพื่อนให้
เฮ้ยเป็นต่อตายกูชุบให้
ชุบเพื่อนหน่อยพี่ DK ชุบเพื่อนหน่อย
ยิงยิงหน่อยพี่ ไอ้สัตว์ กูกดยาแล้วมันไม่ปั๊มยาให้
เอ้ย
กูตายกูตายฮัลโหล
ไอ้ไอ้โลชุบไปได้ปะ ชุบไปชุบพี่ไปปืนก่อน
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนเรากลืนละ
มามารีเพื่อนรีเพื่อนเล่นไปเล่นไป
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยว ตายตายตาย
กลับมาช่วยเพื่อนต่อ
โหลตรงนี้ชุบ
ผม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 
ตาย
โหลโดนด้านหลังดิ
ส่วนน้องดิ
โหลคุยโหล
ตายตาย
ต้องยิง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 
มึงเจอเพื่อนกูเอ้า
ไปชุบหน่อยชุบผ้าหน่อยชุบผ้าหน่อย
แบบไม่คิดอะไร
ไม่เอาเลยก็ได้ไม่เอาเลยก็ได้
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ด้วยความที่เป็นแดกเกอร์อะ
เข้าวอลขึ้นรถถือศพเข้าวอลขึ้นรถถือศพเข้าวอลขึ้นรถ
ตาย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 
ทำอะไรถือศพเข้าวอลขึ้นรถ
เฮียแกล้งตายเหรอ แกล้งตาย
แกล้งตายเหรอ
แกล้งตายเหรอแกล้งตายเหรอ
แกล้งตายเหรอ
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 คุยเลยคุยเลยคุยเลย
มึงแกล้งตายเหรอคุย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 เฮียคุยคุย
ไม่พี่ไม่ไอ้เรื่องเก็บกดตีวัดป่ะพี่อะไร ด่าด่าด่าคุยไม่ได้
แต่คุยอ่ะ
แก๊งแม่งมีแต่พวกเสียงบ็อกซิ่งเฮียมันจะแอคเฮียแอคหนาวะเฮีย แก๊งมึงจะแอคเฮียแอคหนาวะฮะพวกเฮียบ็อกซิ่งไอ้สัตว์
ศพมันลอยแทน
ตัวเฮียกาเฮีย
ไอ้กระกาไอ้สัตว์
มาเร็วเร็วเร็ว
เอาเอาไอ้ล้นมาลั่นดิ มีหัวล้น
กำลังกำลังเดินไปหาพี่
ตรงนี้มีใครมีถุงห่อไหม
ไม่ต้องห่อไม่ไม่ต้องจกแล้วเกลหนูไม่ต้องจกแล้วเขาจะห่อแล้ว
ขอขอขอ
อย่าจกนะห่อ
ไม่จกแล้วเนี่ยรอมันรอมันไอ้นี้หมดเนี่ย
ไม่เป็นไรน้องกดผิดน้องกดผิด ไม่เป็นไรน้องมันเดินขลอดมันนะน้องกดผิด
ถูกลุง
ขอพี่ชอยขอพี่ชอยขอพี่
ห่อรีบอกไหมถ้าห่อ
ไม่มีใครกล้าด่าหนูหรอกรู้ละ ใช่ไหมมิเกล
เดินหาเดินหา
กูห่อแล้วกูไม่รอละ
สองหนึ่งฮอถ้าเกิดมึงช้ามึงก็ ดูตัวเองแล้วกัน
ไอช้อนที่ไหนช้อนพี่ขอ
ไม่มึงมึงออกไงด้วย
มาตรงกลางมาตรงกลาง
สามสิบ
ออกทางออกทางไอออกทางแลน
ปลดล็อกรถไม่ได้ ปลดล็อกรถไม่ได้
แลนฟ้าใช่ไหม ใครแบบไม่มี
เลยนะเกลพี่ได้รถแล้วนะเกล
ออกไปก่อนเลย
ไม่มันมีตก
พี่ได้รถแล้วเหรอ
พี่ได้รถแล้วนะพี่ได้รถแล้วนะเกล
อ่ะแล้วตินจอดไปไหนอ่ะไม่รู้
ไม่รู้
ฟินตอมอเดี๋ยวส้มมารับเดี๋ยวส้มมารับ
แลมโบอ่ะแลมโบอ่ะมา
คันไหนวะ
ไม่
นี่คันนี้คันนี้มา
ฟินเอาอาสามห้าใครมาไม่รู้
ไม่ใช่เออดูเมื่อกี้ได้
พี่รอหนูแป๊บนึงหนูซ่อมรถอยู่
ไอเลียวเลียวอยู่ไหน
มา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 พี่เดิมพี่เดิม พี่ชอน
ไอ้มาข้างหน้าใคร
มันมีวง
พี่ชอนอยู่ไหน
ก็พี่อยู่ตรงที่เองอยู่
ไปด้วยข้างหลังอ่ะ
นี่
นี่นี่นี่
เว้ยฮัลโหลฟังด้วยมึงรีบออกจากตรงนี้นะ
มึงเข้าเข้ามาหลังหลังตรงไฟหลังรถพวกมันหลังรถพวกมันเข้ามาดิ เข้าหลังรถพวกมันมาเข้าหลังรถพวกมันมา
กูออกมานะกูออกมานะ
มาข้างหลังข้างหลังเข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างใน มาได้ยินกูปะ
เออได้ยินกูซ่อมรถอยู่
โอ้ยไอ้ไอ้ซิมบ้าระเบิดไอ้ซิมบ้ารถระเบิด
รถตำรวจขับเข้าไปหนึ่งคันนะ
พี่ฮัลโหลไอ้ซิมบ้ามันตาย
จอดจอดได้ปะ
ไอ้ซิมบ้าตาย
ความมะ
เฮียน้ำมันหมด
แลมโบ
ออกให้นะอย่าอย่าเสียเคสฟรีนะแล้วก็ไม่ไม่ต้องตีตำรวจหนักมากนะ
ข้างหน้าคนนึงใครอยู่ในโกดัง
ไอ้ซิมบ้ามันตายนะมันรถระเบิด
ชุบมาคน
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวขึ้นมาชุบ
แม่งขับไม่เติมน้ำมันหรือวะ
ใครอุ้มในเมืองวะ
กระจายเลยนะข้างในเมือง
ไอ้ป้องหน้าใครป้องป้องป้อง
พี่ตำรวจป้าส้มกำลังไปรับ
ป้องป้อง
มามารับหน่อยมารับหน่อย
เขาเรียกกูป่ะ
เออมึงอยู่กับใคร
เอ้ย ไอ้ฮัลโหลเสิร์ฟนะใครใครเกมที่ไหนอะมึงพูดเลยนะเว้ยว่าเกมที่ไหนเพื่อนจะได้ไปรายนั้นซ้ำ
ใครว่ามาเลย
ใครรู้ว่าไม่ไหวแล้วมันต้องเกมจริงๆอ่ะ
ไม่เอานัวเหมือนตะกี้แล้วไม่มึงคุยให้เคลียร์นะ
ใครตกใครตกวะ
เวลาคุกไม่เป็นไรทุกคนมันมันไม่มีอะไรนะเรียกอะไร มันไม่มี แบบ
ไอซิมไอซิมบ้าตาย
ขัง ตลอดที่นี่อ่ะให้บวกไปเลยเวลาคุกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอินพุตไม่อยู่ในเรื่องซิมบ้าตายเนี่ย
อย่าลืมแคปค่าปรับให้หนูด้วยนะทุกคนโอเค
มันจะอินพุตเหี้ยมันมีสำคัญเลยวะ
ที่มาเห็นศพ